ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีพี่น้องๆอ้อยก็อ้อยเสผู้ปันแห้งขาว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูติกูตั้งตะมดตั้งแสงค่ะอ้อ เมื่อในเป็นวันที่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ในตอนในข้าว Hsai Mork Hom เตออนปีพี่น้องๆเฮาค่ะกว่าต้อยเงาลายเจ้าคือว่าจังหนังไหนค่ะ ออค่ะในเนี่ยก็ตับไปแลนลิ้นตั้ง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เป็นปังตึกกันแลตั้งฝ่ายตับไปแลนลิ้นมีลองตกซุ่มลู่น้ำในออก ตับไปแลนลิ้นตั้ง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เป็นปังตึกกันในเจตอนผาป่นเมืองย่างแลฝ่ายตับไปแลนลิ้นมีลองตกซุ่มตายนำว่าจังไหน อยู่ที่สื่อข่าว เค เอ็น ยู ออกข่าวกว่าว่าเมื่อวันที่เก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนห้าลองสิบสามค่ำปีได้สองพันหนึ่งร้อยสิบห้านี้ เมื่อวานในก้อยค่ะเนาะ ตับไปแลนลิ้น อันอยู่ฝ่ายใต้กุ้มกำตับซึกมานป่นเป็นข่าวกว่าในนาทีกุ้มกำตับจุ่มหาคมตุ่มเจอจาดยางตับซึกปดปล่อยเจอจาดยาง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ แลเลยเป็นปังตึกกัน ตั้งตับกองหนึ่งศูนย์สอง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ที่เหนือเส้นตั้งลงแหล่ก้อยหิมเส้นตั้งแผ่ ว่าตรงโขเจตอนผ่าป่นเมืองย่างเสถึงมาย่ำโหคำไหว้ปังตื้อเย็นกว่ายาวฝ่าย เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เข้ากดทัดอองตีสองฝ่ายเป็นปังตึกกันนั่นเส กดทัดทั่วพันโตตายตับไปแลนดินสิบเอ็ดก่อว่าจังไหนค่ะ สิบเอ็ดก่อไหนคะเนาะ ย้อนปางตึกปอกำในเสฝ่าย เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ กดทัดหันโตตายซึก เอ่อไปแลนลินค่ะเนาะ บี จี เอฟ สิบเอ็ดก่อว่าในเสตาตับไปแลนลินโฮมตั้งหมดตกซุ่มหลายก่ออันว่านั่นแต่อำไปเลยโหจอมแตดแหนดเครื่องกองกลางก่อฝ่าย เค เอ็น ยู อำไปซิมไหลว่าไหน ย่ำพ้องตัวเหลียวตับไปแลนลินตับ สองศูนย์หนึ่งสี่เอาแห้งซึกตั้งนำเข้าตรงหนึ่งในนาลินกุ้มกำตับจุ่มหาคมตุ่มเจอจาดยางตับซึกปลดปล่อยเจอจาดยาง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ อยู่ว่าจังไหน เมื่อวันที่สามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นก็สื่อข่าว The Reporters ออกในไว้ว่าตับซึกมานอันไลซุ่มตับปางเศร้าคมตุ่มเจอจาดยาง ตับซึกปลดปล่อยเจอจาดยาง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ขิมฝั่งแม่น้ำโขงในเจตอนผาป่นเมืองย่างหลายๆองตีนั่นมีแผนการเตให้ตับไปแหลนลินย่าง เข้าปึดยื้อตึกเอาขึ้นตับตี เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ยึดไว้ในยึดไว้ในเส เหมือนตั้งไห้ก้นเคอย่างหนังกันปึดยื้อคาแหมตายกันก้อยแลลองใน เค เอ็น ยู ลาดว่าเฮาหนังกันถูกลีโฮมมือกันเส ต่อสู้กับซึกมานยึดอำนาจจึงเมืองนั่นก่อนว่าจังไหนข้อมูลอันในสื่อข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ค่ะ อ้อค่ะปีๆน้องๆเฮาค่ะถ่อมข่าวโคในยาวก็ในอกในใจเป็นไว้จังหือพองค่ะก็มันก็ป้องว่าย่างหนังกันยื้อกันนั่นค่ะนะเนาะฝ่ายนึงก็เป็นดับไปแลนลิ้นเฮ็ดจังนั้นนั่นน่ะเนาะอ้อค่ะอ๋อเป็นไว้เฮ็ดไหนคะอ๋อ ปีๆน้องๆเฮาค่ะฮับถ่อมกันอยู่ที่ไหลตั้งไหลต้องตักมาไหลค่ะนะเงาลายอินเทอร์เน็ตว่าสังว่าเจ้าในฮับถ่อมไหลลีแจ้งแรงอยู่ค่ะเนาะในวันมื้อในก็ค้า Hsai Mork Hom ก็เอาเงาลายหลายเจอหลายลองมาอุบมาลัดมาใครในเป็นพี่น้องเฮาไหนค่ะนะข้าว Hsai Mork Hom ม่วนว่าติดใส่หัวคอแทงอันลีห้าในค่ะเนาะเงาลายเงาลายเจ้าคือในค่ะนะเนาะเงาลายเมืองโฮมตุ่มเฮาค่ะก็กอดด้วยเงาลายที่ในเมืองโฮมตุ่มยอก็เงาลายที่ในเมืองใต้เนี่ยก็กอดด้วยที่เมืองใต้ค่ะเนาะเพราะว่าเงาลายเจ้าคือเนี่ยก็อ่าเกี่ยวกับเลยลองเจ้าคือในค่ะอยู่เนาะในค่ะนะอ๋อค่ะก็ยินหลียินโจมพี่น้องค่ะกูก็ที่รับถ่อมปันแห้งค่ะเนาะหนังหือดีคู่คือตันเงาลายจอมวันนั้นก็แค่นต่อเต็ไว้ Subscribe เสกำนะคะแค่พังอันพี่น้องค่ะเลยหันอยู่ในได้ก็เป็นแค่พังตีในเมืองใต้ค่ะนะในจึงใต้ปอดของนะคะเนาะอ๋อค่ะลอยเลงว่าจังไหนค่ะในก็ยินจมถึงเจ้าของแค่พังนะคะเอาค่ะย้อนในพี่น้องค่ะอยู่เลยกินหวานและรอดเพกันเสกำค่ะเนาะเหมือนสงค่ะ